ไล่ประจำยามนั้นหัวแยกออกเป็นเสียงแตกออกเป็นสีดำมองแล้วสีตาเบิ่งไปข้างหน้าลายใบเทพพอเดียวเห็นเป็นลายแก่งดงามเป็นไปได้เทียนนั้น ให้พากันมา บ่าวชายผู้หูขาวสาวผู้งามนางสิเตรียมแหนมสอนยอ แทนหับชายใส่ลางลางโอ้ โอ้ยน้อชายเอ๋ย
ครับเป็นชุดนางรำจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารนะครับขอบคุณท่านผู้บริการเกษมสุขเพชรดีนะครับท่านผู้บริการโรงเรียนพิบูลมังสาหารแล้วก็คณะคุณครู นี่ครับดังที่น้องน้ำฝนแล้วก็คุณครูไพศาลได้นำเรียนครับเยาวชนรุ่นใหม่นอกจากจะห่างไกลยาเสพติดแล้วยังสนใจในเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีครับจะเห็นว่าหมอแคนและก็นางรำเมื่อกี้นี้สดๆเลยนะครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการเกษมสุขเพชรดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ และกระบวนกองยาวนี้ก็สุดยอดจริงๆนะครับ เป็นเยาวชนนักเรียน จากโรงเรียนพิบูลมังสาหารนะครับ ครับในนามชุมชนวัดกลางนะครับ กับมีการฟ้อนรำแปลขบวนด้วยนะครับสวยงามจริงๆครับ ชุดก็สวยคนก็สวยนะครับ ท่ารำก็ยิ่งสวยครับ และองค์ประกอบที่ทำให้ขบวนรำนี้สวยงามก็คือชุดกลองยาวครับแสดงสดๆนะครับ โดยทีมงานหนึ่งพิบูล กับในส่วนพิธีกรนี้ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนคณะกรรมการให้คะแนนนั้นก็จะเป็นชุดของคณะกรรมการให้คะแนนตามองค์ประกอบหลักเกณฑ์ที่คณะกรรมการได้พูดคุยแล้วก็แจ้งไปยังผู้นำชุมชนทุกคุ้มวัดแล้วนะครับ แน่นอนว่ากรรมการตัดสินชุดนี้ เที่ยงธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรมแน่นอนครับ ซึ่งนำโดยท่านปลัดเทศบาลบุญยังทองสุดนะครับ แล้วก็คณะกรรมการผู้ตัดสินผู้ทรงเกียรตินะครับ ท่านหัวหน้าสำนักปลัดครับท่านนิคมน้อยวงศ์ ท่านรองผู้ว่าการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบ้านโพกลางท่านภูศักดิ์ทองบุรีและก็คณะคุณครู เจ้าหน้าที่ตัดสินนะครับ กับโปรดสังเกตท่ารำของนางรำนะครับเนื่องจากว่าพิธีกรไม่มีรายละเอียดข้อมูลก็เลยไม่ได้นำเพิ่มเติมนะครับก็ดูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เอาละครับมาเปลี่ยนจังหวะบ้างครับ กับเป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องเล่นดนตรีกลองยาวพิณ แคนชิงฉาบนะครับ เอาละครับจังหวะสนุกสนานนะครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกระบวนกลองยาว หรือว่านางรำก็ดีนะครับ เราซ้อมมาไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเครื่องเสียงครับแต่ว่า วันนี้เราต้องการดึงดูดความสนใจครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่ได้ชมนางรำครับ ก็เลยมีการตัดเสียงบ้างบางตอนครับแล้วก็เปิดบางช่วงเห็นไหมครับพิธีกรพูดปุ๊บก็เปิดปั๊บเลยครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยท่านก็จะปิดเสียงอีกนะครับ เพื่อความสนุกสนานครับให้เข้ากับบรรยากาศ ครูไพศิษฐ์ก็จะพูดไปเรื่อยๆครับตามภาษาคนมากมายครับ ครับต้องขอบคุณเจ้านายผู้บังคับบัญชาครับที่ให้โอกาสครับ สนุกสนานต่อครับมาน้องน้ำฝนมาว่าต่อ เมื่อกี้เราตัดเสียงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นไหมครับพูดเพราะว่าตัดอีกแล้วครับเห็นไหมครับท่านจะตัดเป็นระยะระยะนะครับท่านรู้จักจังหวะที่จะตัดนะครับพอครูไพศิษฐ์พูดปุ๊บท่านตัดปั๊บเลยนะครับมาแล้วเห็นไหมครับ <laughs> โอ้สุดยอดมากครับ ไม่ได้ซ้อมกันมากับพิธีกรนะครับ เรารักกันอยู่ที่นี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆยาวไปครับยาวไป อ่ะกองยาว ยาวไปยาวไป ครับสนุกสนานจริงๆครับ สังเกตดูท่ารำท่าเต้นครับนี่ ถ้ามีข้อมูลนะคุณครูประสิทธิ์จะบรรยายให้ด้วยนะครับแต่ตอนนี้เนื่องจากว่า ไม่สันทัดในเรื่องของขบวนของนางรำนะครับ
ค่ะและสำหรับขบวนฟ้อนรำที่เราดูอยู่นี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในขบวนของคุ้มวัดกลางนะคะ
โอ้ ครับผม
ซึ่งเป็นน้องๆจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารค่ะ ส่วนหมอแคนนั้นก็เป็นท่านอาจารย์คณิตพบลาภนะคะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ส่วน ผู้ที่ร้องนำนะคะ ก็คือเด็กหญิงเกวลินแสนวังค่ะ แล้วก็ทำการฟ้อนรำโดยคุณครูสุจิตราเมืองโคตรแล้วก็ท่านอาจารย์วีนาชัยรัตน์นะคะอำนวยการแสดงโดยท่านเกษมสุขเทพนีผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลมังสาหาร